สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายวิธีการใช้สูตร VLOOKUP กันนะครับ สูตรยอดฮิตที่หลาย ๆ ท่านขอมา เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายปัญหานะครับที่ทุกคนน่าจะเจอมาเหมือน ๆ กันเนาะ ไม่งั้นไม่มีคนถามหาเยอะขนาดนี้นะครับ ข้อมูลทางด้านขวาเนี่ยจะเป็น Database นะครับ ซึ่งก็มี ไอ ดี ชื่อของนักเรียนนะครับ วันเกิด แล้วก็อายุ แล้วก็สกอร์ของนักเรียนแต่ละคนเนาะ ตรงนี้เป็นข้อมูลที่เป็น Database ของเรานะครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำใหม่นะครับ โดยเราจะอ้างอิง Student ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวเราจะดึงชื่อของ Student ไอ ดี นี้มานะครับ Student ไอ ดี นี้เนี่ยมันเรียงกันอยู่เนาะ เราก็แค่ Copy ชื่อของนักเรียนเอามาวางนะครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะ แต่ว่าในโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะครับ ข้อมูลมันอาจจะไม่ได้เรียงกันสวยขนาดนี้ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลบออกไปก่อนนะครับ ซึ่งในโลกความเป็นจริงเนี่ย ตรงนี้มันอาจจะขึ้นมาก่อนนะครับ ตรงนี้มันอาจจะมาที่สองเนาะ ตรงนี้อาจจะมาที่สาม ตรงนี้อาจจะมาที่สี่ ประมาณนี้เนาะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เรียงกันมาสวยๆนะครับ เราก็ยังสามารถใช้สายตานะครับในการดูแล้วก็ matching ได้นะครับ หนึ่งสามห้า ประเสริฐ หนึ่งหนึ่งแปด ปราลินานะครับ เจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ ประวิทย์ อันนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าข้อมูลมันมีแค่นี้ แต่ถ้าข้อมูลมันมีเป็นร้อยๆเนี่ย เราไม่สามารถที่จะมานั่งเล็งแล้วก็นั่งหยอดทีละตัวได้นะครับ มันเสียเวลาเนาะ นอกจากที่จะเสียเวลาแล้วเนี่ย มันยังอาจจะทำให้ข้อมูลเนี่ยมันผิดไปได้เนาะ วันนี้เราก็เลยจะขออนุญาตมาอธิบายการใช้สูตร VLOOKUP นะครับ เพื่อที่จะช่วยให้เราดึงข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราลองไปกดสูตรได้นะครับ โดยการกดไปที่ Formula Bar นะครับ VLOOKUP เนี่ยเขาอยู่ใน category ของ Lookup and Reference ตรงนี้นะครับ กด drop down ลงมาทีนึง เลือกมาอันสุดท้ายนะครับ VLOOKUP โดย argument ตัวแรกเนี่ยก็คือข้อมูลที่เราจะใช้ในการค้นหานะครับ เดี๋ยวข้อมูลตรงนี้เราจะใส่ student ไอ ดี เข้าไปนะครับ ซึ่งเราเตรียมไว้อยู่แล้วเนาะ ส่วนข้อมูลอันที่สองเนี่ยก็คือพื้นที่ที่เราจะไปค้นหานะครับ ก็คือข้อมูล database ฝั่งทางซ้ายมือตรงนี้แหละนะครับ argument ตัวที่สามเนี่ยก็คือหลังจากที่เขาหาข้อมูลเจอแล้วนะครับ เราจะให้เขาคืนค่าออกมาเป็นคอลัมน์ number ที่เท่าไหร่จากตารางที่เราไปคลุมไว้ ข้อมูลสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องใส่เป็น logic value เนาะเป็น true หรือเป็น false นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะอธิบายรายละเอียดอีกทีนะครับ หากเพื่อนๆเข้าใจตรงนี้คร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนสูตร vlookup กันนะครับ โดยการพิมพ์เท่ากับนะครับ vlook แล้วก็กดแท็บทีหนึ่งเนาะ argument ตัวแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเลือกมาทางซ้ายนะครับ ก็คือช่อง เอช สาม ที่เป็น student ไอ ดี นะ กด comma ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดไปคลุมตารางนะครับ ที่เราจะใช้ในการดึงข้อมูลเนาะ ก็คือเป็นสีแดงตรงนี้นะครับ เราจะล็อกตารางนี้ไว้นะครับ โดยการกด เอฟ สี่ นะครับ เพื่อเดี๋ยวเราจะรูดสูตรนี้ลงไปเนาะมันจะได้ไม่ขยับกดคอมมาทีหนึ่งนะครับ หากเขาไปหาเจอแล้วเนี่ยเราอยากจะให้เขาคืนค่าคอลัมน์ที่เท่าไหร่มานะครับ ปัจจุบันตารางที่เราคลุมเนี่ยมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คอลัมน์นะครับ เราก็นับตรงนี้เป็นคอลัมน์แรกนะครับ ซึ่งคอลัมน์ name ที่เราจะเอาออกมาเนี่ยอยู่คอลัมน์ที่ สอง เราก็เลยจะต้องใส่หมายเลข สอง ไปนะครับ กดคอมมาอีกทีหนึ่งนะ คอลัมน์สุดท้ายเนี่ยก็คือ true กับ false นะครับ ถ้าเราใส่ true เนี่ยมันจะเป็น approximate match นะครับ แต่ถ้าเราใส่ false เนี่ยเขาจะเป็น exact match นะครับ ก็คือคืนค่าออกมาตรงๆ ชัวร์ๆนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตใส่เป็น false ไปก่อนนะครับ กดวงเล็บปิดแล้วก็กด enter นะครับ เขาจะคืนค่าออกมาเป็นชื่อของนักเรียนถูกไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คทีละอัน สองเก้าศูนย์ นะครับ ประยุทธ์นะครับ หนึ่งสามห้า ประเสริฐนะ หนึ่งหนึ่งแปด ปรินานะครับ เจ็ดหนึ่งเก้า ประวิทย์นะ โอเค ถือว่าถูกต้องนะครับ อันนี้ก็คือการใช้ vlookup นะครับ โดยการรูดสูตรแป๊บเดียวเนาะ เดี๋ยวเรามาอธิบายรายละเอียดอีกทีนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด ตารางสูตรออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราใส่ตรงนี้เป็น false นะครับ เพื่อที่จะให้เขาคืนเป็น exact match เนาะ argument ตัวสุดท้ายเนี่ยเราสามารถใส่เป็นตัวเลขได้นะครับ โดยการใส่เลขศูนย์เพื่อให้มันเท่ากับ false นะครับ หรือว่าใส่เลขหนึ่งนะครับ เพื่อให้เขาใส่เป็น true นะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็น false เนาะ เดี๋ยวเราจะใส่เลขศูนย์ไปนะครับ แล้วก็กด enter เขาจะคืนค่าออกมาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าศูนย์หรือ false เนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับ ทีนี้หากเราลองเปลี่ยนบ้างนะครับ ตรงนี้เราอยากจะให้เขาคืนค่าเป็นสกอร์มานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปดูในสูตรนะครับ เมื่อกี้ argument ที่สามเนี่ยเราใส่เป็นหมายเลขสองนะเพื่อให้เขาคืนค่าออกมาเป็นในคอลัมน์ C ตรงนี้นะครับ หากเราอยากจะได้เป็นสกอร์นะครับ เราก็นับไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ เราเปลี่ยนเป็นหมายเลขห้าแล้วก็กด enter นะ เขาก็จะคืนค่าเป็นสกอร์มานะครับ ลองรูดดูนะ โอเค ลองเช็คดูนะครับสองเก้าศูนย์ เป็นสกอร์ สิบเก้า นะครับ แล้วก็ อันสุดท้าย หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ เป็นสกอร์ศูนย์อ่ะ ถูกต้องนะครับ สุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเช็ค argument สุดท้ายนะครับ ที่เป็น true กับ false เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นหมายเลขหนึ่งที่เป็น true กันบ้างนะครับ ว่าเขาจะคืนค่าออกมาตรงหรือเปล่าเนาะ อันแรกก็ไม่ตรงแล้วนะครับ กดออกมาทีนี้มันไม่ได้ค่าที่เราต้องการนะครับ มีตัวสุดท้าย มีแค่ตัวสุดท้ายนะครับ ที่เขาคืนค่าตรงนะครับ สาเหตุเนี่ย เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็น approximate match เนาะ มันไม่ใช่ exactly match นะครับ เขาก็จะคืนค่าตัวที่ใกล้เคียงออกมานะครับ เราอยากจะให้มันเป๊ะๆเนี่ย มีเงื่อนไขอย่างเดียวครับ ก็คือข้อมูลที่เป็น database ตรงนี้เนี่ย เราจะต้องเรียงข้อมูลจาก A ถึง Z นะครับ เราก็สามารถทำได้เลยนะ โดยการคลุมตารางตรงนี้นะครับ กดไปที่ data นะครับ กดไปที่ filter นะ เพื่อที่จะทำ drop down ออกมานะครับ จากข้อมูล ไอ ดี เนาะ เราจะต้องเรียงข้อมูล ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ให้เป็น A ถึง Z นะ กด drop down ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็เลือกอันแรกตรงนี้ครับ sort A to Z นะ ทีนี้เขาก็ได้คืนที่ถูกต้องแล้วนะ ทีนี้ไม่ว่าเราจะทำ true หรือ false เนี่ย เขาก็สามารถคืนค่าออกมาได้ถูกต้องตรงกันทุกประการนะ ซึ่งการใช้ VLOOKUP เนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีกับข้อเสียนะครับ ซึ่งประโยชน์เราก็น่าจะเห็นกันอยู่นะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องคีย์ข้อมูลเองนะครับ เราแค่ดึงสูตรจากฐานข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วเนาะเราสามารถลดระยะเวลารายการ manage ข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เขาสามารถที่จะเช็คความถูกต้องได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเขียนสูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวลบไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มพิมพ์สูตรใหม่เนาะ โดยการกด VLOOK นะครับ แล้วก็กดไปที่ เอช สาม ทีนึงนะครับ กด comma แล้วก็ไปคลุมข้อมูลที่เป็น Database ของเราตรงนี้นะครับ กด เอฟ สี่ เพื่อล็อกตาราง กด comma ทีหนึ่งสกอร์อยู่ในคอลัมน์ที่ ห้า นะครับ แล้วก็กด comma กดเลขศูนย์ กดวงเล็บปิด กด enter นะครับ แล้วก็ลองรูดลงมานะ ถ้ามันขึ้น error เนี่ย แสดงว่าข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ตรงนี้ กับข้อมูลที่อยู่ในคอลัมน์ตรงนี้นะครับ มันไม่ match กันเนาะ อย่างน้อยเขาก็ช่วย alert ให้เราต้องมาเช็คตัว error ตรงนี้นะครับ ว่ามีอะไรที่ผิดพลาดหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะขออนุญาตแก้กลับไปเป็นเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ประโยชน์อีกข้อหนึ่งนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ในหน้าเดียวกันเนาะ หากผมมีข้อมูลอยู่อีกชีตหนึ่งนะครับ แล้วก็ผม copy student ไอ ดี มาวางตรงนี้นะครับ เราสามารถเขียนสูตรจากหน้านี้ไปเลยเนาะ อ้างอิงตรง บี สาม นะครับ แล้วก็ไปคลุมข้อมูลที่อยู่ในตาราง Database ของเรานะครับ กด lock เอฟ สี่ กด comma นะครับ กดคอลัมน์ที่ ห้า กด comma กดเลขศูนย์แล้วกด enter นะครับ เขาก็สามารถดึงข้อมูลจากชีตที่หนึ่งนะครับ มาลงชีตที่ สอง ได้นะครับ และที่สำคัญก็คือเราสามารถดึงข้ามไฟล์ก็ได้นะ เราเปิดอีกไฟล์นึงนะครับ ดึงข้อมูลจากไฟล์นี้ไปใส่ไฟล์นี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ นอกเหนือจากประโยชน์แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีข้อเสียเหมือนกันนะครับ ข้อเสียข้อแรกเนี่ย หากผมมีชื่อของเด็กชายประยุทธ์นะครับ ซ้ำกัน เดี๋ยวผมจะทำสีไว้นะครับ จะได้เห็นชัดๆ ตรงนี้ผมให้คะแนนไปร้อยเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราเขียนสูตรใหม่นะครับ หากเรามีข้อมูลซ้ำกันแบบนี้นะครับ แล้วเราใช้สูตร VLOOKUP เนี่ย เขาจะคืนค่าบนเท่านั้นนะครับ เขาไม่คืนค่าข้างล่างนะ ยกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราพิมพ์สูตรมาใหม่นะ อ้างอิงทรง เอช สาม นะครับ แล้วก็ไปเลือกพื้นที่นะครับ ที่เราจะดึงข้อมูลเนาะ กด เอฟ สี่ เหมือนเดิมนะครับ ล็อกตาราง กด comma แล้วก็ใส่เลขห้าเนาะ เพราะว่าจะเอาค่าสกอร์นะ แล้วก็กดเลขศูนย์นะครับ กด enter ข้อมูลของ ดี สองเก้าศูนย์ เนี่ยมี สอง อัน แต่เขาจะคืนค่าแรกมานะครับ อันนี้คือข้อเสียของการใช้ VLOOKUP เนาะ หากเราลบตรงนี้นะครับ เขาก็จะมาคืนค่าตัวที่ สอง ตรงนี้แทนเนาะ เพราะว่าพอไม่มีตรงนี้ ตรงนี้ก็คือข้อมูลที่ หนึ่ง นะครับ อันนี้คือปัญหาข้อแรกนะครับของการใช้ VLOOKUP นะครับ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้ผมใช้ ไอ ดี เป็นหลักนะครับในการดึงเนาะ student ไอ ดี แต่ถ้าผมใช้ชื่อเป็นหลักล่ะ แล้วก็ให้เขาคืนค่าตรงนี้เป็น ไอ ดี เนี่ย ลบออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อ สี่ คนนี้นะครับ เอามาแทนตรงนี้ อ่ะเราพิมพ์สูตร vlookup นะครับ อ้างอิงไปที่ เอช สาม เนาะ กดคอมมาทีนึง แล้วก็พื้นที่เนี่ย เราจะต้องเลือกเริ่มจากชื่อนะครับ เพราะว่าตัวหลักของเราตอนนี้เนี่ย ก็คือเป็นชื่อเนาะ เราเวลาเราคลุมเนี่ย จะต้องเริ่มคลุมจากชื่อของนักเรียนนะครับ แต่ทีนี้เราจะไปเอา student ไอ ดี เนี่ยยังไงอะทีนี้มันทำไม่ได้นะครับ ถูกไหมฮะ เราอาจจะคลุมแบบนี้ล็อกกดคอมมาทีหนึ่งทีนี้คอลัมน์เนี่ยเราใส่ได้แค่เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ถ้าเราจะย้อนกลับไปเอาของ student ไอ ดี เนี่ย เราอาจจะต้องใส่เลข ศูนย์ ซึ่งมันจะขึ้นเป็น error นะครับ เป็น value error นะ หรือเราอาจจะคลุมยาวไปถึง ไอ ดี ไหมอ่าเดี๋ยวลองคลุมยาวไปถึง ไอ ดี นะครับ กดล็อกอ่ากด หนึ่ง แล้วก็กด ศูนย์ นะครับ แล้วขึ้น เอ็น เอ นะครับ มันก็ไม่ได้อยู่ดีนะ ทั้งสองสูตรไม่ได้อยู่ดีนะครับ ถ้ามันเกิดข้อมูลประมาณนี้นะครับ เราจะต้องแก้ไขโดยการโยกฐานข้อมูลของเรานะครับ กด Ctrl X name เนี่ยให้ไปอยู่ด้านหน้า student ไอ ดี อ่ะ ทีนี้เราก็กลับมาเขียนสูตรได้แล้วเนาะ คลุมนะครับ ล็อก เอฟ สี่ ไอ ดี อยู่คอลัมน์ที่ สอง กด คอมมากด ศูนย์ แล้วก็กด enter อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้เป็น student ไอ ดี แล้วเนาะ อันนี้ก็คือข้อเสียนะครับ ข้อมูลที่อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปเอาได้นะ อันนี้คือข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับของ VLOOKUP แล้วถ้าเราเจอข้อมูลที่มันประเป็นประมาณนี้เนาะ เราก็สามารถใช้สูตร index กับ match ได้นะครับ ซึ่งเราเคยอธิบายไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้าโน้นนะฮะ ก็ลองไปหากันดูกันได้นะ แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญมาก โดยเฉพาะการใช้ VLOOKUP ที่เป็น exact match ที่เป็นเลขศูนย์ตรงนี้นะครับ คือมันโหลดช้ามากครับ อ้างอิงข้อมูลตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดึงข้อมูลตรงนี้เนี่ยมันมันแป๊บเดียวครับ เพราะว่าข้อมูลมันน้อย แต่ว่าถ้าข้อมูลเรามีเป็นหมื่นๆเนี่ยมันโหลดช้าแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะมาดูชีตที่ สาม ตรงนี้นะครับ เป็นข้อมูลของผู้ติดเชื้อโควิดเนาะ ข้อมูลนี้ผมโหลดมาเมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วเนาะ มันก็จะมีอยู่ประมาณ เก้าหมื่น ราย ก็จะมีข้อมูลที่เป็นลำดับนะครับ เลขประจำตัวประชาชน วันที่เพศ แล้วก็อายุเนาะ เลขประจำตัวประชาชนนี่ไม่ใช่ของจริงนะครับ อันนี้เป็นเลข random ผมทำออกมาเนาะ เพื่อที่จะเอามายกตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ ไอ ดี ตรงนี้แหละนะครับ ในการดึงข้อมูลของเพศออกมานะครับ ซึ่งตอนนี้นะเราแบ่งข้อมูลเป็น สอง อันนะครับ เดี๋ยวเราจะ lookup มา สอง ประเภทนะครับ lookup ประเภทแรกนะใส่ศูนย์หรือ false นะครับ ให้เขา return ออกมาเป็น exact match เนาะ ส่วนข้อมูลที่สองเนี่ย argument สุดท้ายเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่เป็นหมายเลข หนึ่ง นะครับ หรือ true หรือว่า approximate match นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอันไหนมันจะไวกว่ากันเนาะกดสูตร vlookup นะครับ เลือกไปที่ ไอ ดี นะครับ กด comma ทีนึงมาเลือกตรงฐานข้อมูลตรงนี้นะครับ กดลงไปให้สุดนะ มี เก้าหมื่น กว่ารายการนะครับ กด เอฟ สี่ เราจะให้เขาคืนค่าออกมาเป็นเพศคอลัมน์ที่ สาม นะครับ แล้วก็กด ศูนย์ แล้วกด enter ดูนะครับ โอเค ข้อมูลถูกต้องนะครับ enter ลงไปนะครับ เรามาดูตรงข้อมูลตรงนี้นะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์วิ่งอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เขากำลังประมวลผลอยู่นะครับ ซึ่งถ้าหลายคนอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้พัดลมคอมพิวเตอร์ผมดังแล้วนะ เพราะว่ามันทำงานหนักมากนะครับ การใช้ exact match เนี่ย มันทำให้คอมพิวเตอร์เราประมวลผลค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ข้อมูลเนี่ยจริงๆ เขาจะต้องออกเป็นชายให้แล้วนะครับ แต่ว่าเขายังออก คือยังโหลดไม่เสร็จนะฮะ ก็ยังเป็นหญิงอยู่นะ อันนี้คือข้อเสียข้อหนึ่งนะครับของการใช้ exact match เนาะในกรณีที่เรามีข้อมูลแบบเยอะๆมากๆนะครับ มันโหลดช้ามากๆนะครับ แต่ข้อดีของมันคือมันไม่พลาดนะครับ มัน exact match แน่ๆ มันตรงเป๊ะๆนะครับ เมื่อกี้ก็น่าจะมีสักประมาณนาทีหนึ่งนะครับ ที่เขากำลังโหลดอยู่เนาะ เดี๋ยวต่อมานะครับ เราจะมาใส่ argument สุดท้ายเป็น true กันบ้างนะครับ แต่ว่าอันดับแรกนะครับ เหมือนที่เราบอกไปตะกี้นะครับ เราต้องเอาข้อมูลของ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ มาเรียงจาก A ถึง Z กันก่อนนะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนสูตรนะครับ vlookup นะครับ แล้วก็กดไปที่ ไอ ดี ตรง ไอ สาม ตรงนี้นะครับ กด comma ไปคุมเหมือนเดิมนะครับ กดลงไปให้สุด กดล็อกตาราง เอฟ สี่ กด comma ทีนึงนะ แล้วก็ให้เขาคืนค่าคอลัมน์ที่ สาม นะครับ และสุดท้ายนะครับ ให้เรากดเป็นหมายเลขหนึ่งเนาะ เมื่อกี้เรากดหมายเลขศูนย์ไปแล้ว กดวงเล็บปิดแล้วกด enter นะครับ เขาคืนค่ามาแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองกด double click ลงไปนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โหลด โหลดไหม อ่ะ โหลดเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยก็คือความต่างกันนะครับ ระหว่างการใช้ exact match นะครับ แล้วก็ approximate match เนาะ ซึ่งทั้งสองอันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น exact match หรือว่า approximate match เนี่ย คือถ้าเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ เรา copy นะครับ ข้อมูลของเราโหลดเสร็จแล้วถูกต้องแล้วนะครับ copy กดวางแบบ value นะ วันนี้นะครับเราทำงานเสร็จปุ๊บเราปิดนะครับ พรุ่งนี้มาถ้าเราจะเปิดไฟล์นี้มาอีกเนี่ยแล็ปท็อปหรือคอมพิวเตอร์ของเราก็จะได้ไม่ต้องมาโหลดสูตรนี้อีกนะครับ จะได้ทำงานไวขึ้นเนาะ นี่ก็คือทั้งหมดในการใช้สูตร VLOOKUP ที่ทุกคนขอมานะครับ ถ้าคลิปนี้ดีหรือไม่ดีตรงไหนนะครับ หรืออยากให้เราทำตรงไหนเพิ่มนะครับ ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ